จิตอลเวลามันวิ่งอ่ะมันมันเป็นไมล์ใช่ไหมมันแก้ให้เป็นกิโลเมตรได้ฮะต้องขับรถไปจูนใช่ไหม
ไม่มั่นใจต้องลองเปลี่ยนดูก่อนพี่ ถ้าเปลี่ยนโซนประเทศอ่ะน่าจะได้ วันไหนถ้าเกิดมาพี่ลองเอาเรียกว่าเปิดโหมด ไอ ดี เอส พี ให้ดูก็ได้พี่ ไอที่เกียร์ขับดีกว่าเดิมเยอะ
เปิดเปิดอะไรนะขออีกที
ไอ ดี เอส พี โหมดอ่ะพี่
คืออะไรอ่ะ
มันคือทำให้ระบบไฟให้เกียร์มันวิ่งใช้ระบบไฟฟ้าได้มากขึ้นกว่าเดิมอ่ะ
เฮ้ยจริงว่ะ
ใช่
เฮ้ยเจ๋งนี่เอกเอกเขามีดีเซลด้วยนะรถหายากอ่ะเออ
แต่
อืม
สนใจก็เนี่ยได้เขาขายไม่แพงด้วย
ตอน ไปเครื่องผ่าแล้ว ตอนนี้กำลังใส่
อืม
เข้าอยู่
อืม
ครับ
อืม
เดี๋ยวรอใส่ชุดซิงโครเสร็จก่อนครับ แล้วก็เอาไป ลุยให้คนรู้จัก รู้จักรถก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยขายใหม่
อืม
อ๋อ ใส่ใส่ชุด synchro นี่คือยังไงครับต้องใช้ใช้เครื่องเดิมใช่ไหม ใช่ยังไงอ่ะมันมันต้องแล้ว
ใช่ครับเครื่องเครื่องสอง
แล้วมันต้อง มันต้องเปลี่ยนไอ้พวกเกียร์ด้วยฮะเกียร์มันต้องเปลี่ยนอยู่แล้วล่ะ ชุดเกียร์
ใช่ครับแต่ของของผมมันเกียร์ธรรมดาอยู่
เพลา อ๋อกิ๊กเปิดกล้องหน่อยอ้าวเช่เช่ป่ะเนี่ย
สวัสดีครับ
ครับ
พี่สวัสดีทุกคนครับ
โอ้ สวัสดีครับนี่แนะนำรู้จักนี่เป็นอย่างนี่เชษนะครับเป็นแอดมินอีกคนหนึ่งดูแลเรื่องกราฟิกแล้วก็ เรื่อง art เกี่ยวกับในกลุ่มเรานะครับเสื้อที่ทำล่าสุดเนี่ยคุณสิทธิ์ได้สั่งหรือเปล่าเนี่ยเชษเป็นคน ทำกราฟิกให้
ครับพี่
สีดำใช่ไหมครับ
สีดำสีดำอ่ะตกลงเมื่อกี้อะไรนะที่ปัดน้ำฝนที่ฉีดปัดปัดน้ำฝนปัดน้ำฝนกระจกหน้าหรือว่าไฟหน้านะครับ
ครับ เอ่อไม่ออกทั้งคู่เลยครับตอนนี้
แล้วหลังออกไหม
หลังก็ไม่ออกครับผมก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นมอเตอร์ตรงมอเตอร์พังหรือเปล่าไม่รู้
ถ้าหน้าหลังไม่ออกน่าจะมอเตอร์ครับเพราะว่ารุ่นนี้มันใช้
อืม
กับไฟเอา เพื่อวิ่งวิ่งหน้าวิ่งหลังถ้ามันไม่ออกถ้าข้ามเลยน่าจะมันน่าจะมอเตอร์ เอาไฟตรงต่อดูก็ได้
คือพอกดมันไม่มีเสียงมอเตอร์หมุนนะครับก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นมอเตอร์
อ๋อ หรือไม่ก็ไฟไฟไม่เข้าหรือไม่ก็ไฟไม่เข้า
งั้นเช็ค
เออใช่
ลองเอาไฟตรง
สงสัยต้องไปไล่ไฟ
ปลั๊กหลุด
ต่อดูก็ได้
ดูก่อน
อืม เออใช่เช็คไฟก่อน
บางทีรีเลย์ก็ได้
อืมครับครับเดี๋ยวลองทำดูครับ
รีเลย์มันจะตัวใหญ่ๆที่ใส่สองช่องนะ จำเบอร์ไม่ได้เหมือนกัน
เออเขาเรียกอะไรนะ
วี ซิก
วี ซิก
วี ซิก มันก็เป็นตัวใหญ่ๆครับ มันจะเสียบสองช่อง
อืม
อืม
ก็
อ๋อขั้วมันไม่เหมือนกันเหรอฮะ
ปกติจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสอันนี้จะเป็นผืนผ้าครับ
อ๋อ
มันจะเสียบสองขาอยู่ด้วยกัน แต่หารูปก่อน
โอเค
ของกิ๊กขึ้นไหมพี่
ขึ้นแล้วครับ
รามเก้าร้านไหนครับ
อ่ามาแล้ว
ไอ้ทั่วไปจะเป็นจัตุรัสแบบนี้
มาแล้วมาแล้ว
อ๋อ
แต่ว่าพอเป็นของที่ปัดน้ำฝนของหน้ายาวอ่ะมันจะเป็นก้อนใหญ่ๆมันจะเป็นสองร่องอย่างนี้ มันจะไม่เหมือนชาวบ้านนะเปิดเราจะเจอเลย
อืม
มันรวมพวกมอเตอร์มอเตอร์ปัดหน้าปัดหลังด้วยมันเลยตัวใหญ่แล้วก็หน่วงเวลาได้
ครับ อืม
ไซส์ใหญ่ๆครับมีตัวเดียวในนั้น
ครับ ครับ
วันนี้มีขายมีขายทั่วไปไหมครับ ตอนนี้ยังมีของไหม
เผลอๆไม่เสียครับอาจจะขาหลวมหรืออะไรพวกเนี้ย
อืม
เออใช่พี่ก็ว่างั้นแหละ
เพราะส่วนใหญ่มันไม่ค่อยพังเพราะพวกนี้มันถอดแกะมาเช็ดหน้าคอนแทคได้นะ
บางทีข้างหน้าเราไปทำสีมาแล้วช่างสีประกอบมาไม่ดีด้วยบางทีอะไรเงี้ย
อืม
เป็นไปได้ หรือ ต้องดูครับหลายๆอย่าง
อืม
หรือไม่ก็สายไฟเพราะสายไฟ วี หก บางทีมันเริ่มกรอบ
อืม
อ๋อเออใช่
เพราะเพราะมันเริ่มมันเป็นไอ้พวกรีไซเคิล
เออพลาสติกกรอบ
มี มีคำถามหนึ่งครับ
ครับ
คือ ตัว ตัวน้ำมันเกียร์ออโต้อะครับ คือผมเคยไป อ่า ดอยสุเทพครั้งหนึ่งแล้ว ตอนมันขึ้นไปอีกประมาณสักสิบกิโลจะถึงยอดแล้วครับ แต่รู้สึกได้กลิ่นไหม้ น่าจะเป็นน้ำมันเกียร์มันไหม้อะครับ ถ้าเราติดไอตัว
โอ้
แผงระบายความร้อนน้ำมันเกียร์จะช่วยได้ไหมครับ
ช่วยแค่ระบายครับไม่ได้ช่วยว่าให้
ออยแยกออยแยกใช่ไหม
มันจะไม่
อ่า ออยแยก ออยแยก
บางคันยังใช้ oil เดิมอยู่ครับ oil น้ำอยู่
อืม
เออ
คือถามว่าใส่ช่วยได้ไหมถ้าวิ่งทางไกลอ่ะช่วยได้แต่ถ้าคือขึ้นเขาอ่ะลมมันไม่ได้พัดผ่านขนาดนั้นมันก็ช่วย
อ๋อ คือจริงๆก็ไม่ชอบดัดแปลงอะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมัน มันดีกว่าเดิมก็อยากจะทำอยู่
ควรจะครับความความเห็นส่วนตัวว่าควรจะควรจะทำ
มัน ครับ
ยืดอายุการใช้งานของเกียร์ด้วย
มันจะ
อืม
เพราะว่าถ้าของเดิมอ่ะมันเอาน้ำร้อนเก้าสิบองศาไป
ครับ
ไปวนวนในระบบน้ำมันเกียร์ให้มันอุ่น แต่บ้านเรามันร้อน ทำไปก็เท่านั้นเราใช้ไปนานๆอ่ะไอ้พวกไอ้
อืม
oil เกียร์มันจะทะลุ แล้วเดี๋ยวพอน้ำเข้าเกียร์ปุ๊บก็คือเกียร์พัง
อืม
ครับ
ใช่ไม่คุ้ม
แต่ถ้า ใช่ถ้าเกิดเปลี่ยนเป็น oil อากาศก็คือยังไงรถเวลามันวิ่งอ่ะมันวิทย์อากาศอยู่แล้วมันก็จะเย็นกว่าเดิมแน่นอนแต่มันไม่ได้เย็นขนาดติดลบขนาดนั้นนะแค่แค่ระบาย
อือฮึ ครับ
ดีกว่า ใช่แต่ถ้าเกิดขึ้นเขาอย่างที่บอกคือเวลารถขึ้นเขาเราวิ่งรอบสูงมันอัดแรงดันน้ำมันเกียร์เยอะก็จริงแต่หรือว่าลมผ่านน้อย
อืม
ยังไงก็ต้องเล่นเกียร์แล้วก็ จอดเป็นช่วงๆครับ
อ๋อจอดเป็นช่วง
เพราะว่ารถออโต้บางที มันคือเอาน้ำมันมันมันไม่ได้ใช้คลัตช์แบบรถเกียร์ธรรมดามันเป็นไอ้คลัตช์น้ำมันเกียร์ออโต้ที่มันใช้ torque เป็นตัวปั่น เพราะถ้ารอบยิ่งสูงยิ่งกินกำลังน้ำมันก็ร้อนเร็ว พักเป็นช่วงๆดีกว่า
เดี๋ยวเราสักอาทิตย์อาทิตย์ละครั้งไหมวันเย็นเย็นวันอาทิตย์ดีไหมดีไหม เย็นเย็นวันอาทิตย์เข้ามาคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
ดีครับ
มันก็เหมือน meeting ย่อยๆอย่างเงี้ย